การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางไปเป็นประธานในที่ประชุมค่ะโดยสถานที่จัดการประชุมนะคะก็คือที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์รังสิตคลองห้าจังหวัดปทุมธานีเมื่อเวลา สิบนาฬิกาโดยรายงานข่าวแจ้งว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ไม่มีเรื่องการเสนอพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญซึ่งเป็นประเด็นที่กลุ่ม สี่สิบ สวกำลังจับตาอยู่ขณะนี้ค่ะหากเป็นเช่นนั้นกลุ่ม สี่สิบ สวก็เตรียมที่จะนำเรื่องดังกล่าวเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยข้อขัดแย้งระหว่างคณะรัฐมนตรีกับวุฒิสภา โดยก่อนหน้านี้นายสมชายแสวงการหนึ่งในกลุ่ม สี่สิบ สวได้มีการตั้งข้อสังเกตเหตุผลที่รักษาการนายกได้พยายามถ่วงเวลาไม่ยอมเปิดประชุมวุฒิสภาเพื่อไม่ให้การนำเรื่องการถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาเข้าที่ประชุมวุฒิสภารวมถึงการถอดถอน สามร้อยแปด สสพรรคเพื่อไทยที่กำลังจะถูกชี้มูลความผิดโดยปปช.ในปลายเดือนเมษายนนี้กรณีการแก้ไขที่มาของสวโดยมิชอบ อย่างไรก็ตามค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะได้มีการพิจารณาการเบิกจ่ายงบประมาณกลางวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเพื่อจ่ายภาษีคืนให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการรถคันแรกซึ่งกระทรวงการคลังได้เซ็นรับเรื่องดังกล่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ